มา กูพร้อมถ่ายแล้วเนี่ย สวัสดีครับ อยู่กับผมดร.ศักรินทร์อมลิ้นหมา วันนี้ผมจะมารีวิวโน้ตบุ๊ก HP Pavilion Gaming 16 โน้ตบุ๊กที่โคตรเทพ ทีมงานเอาของมาหน่อยอะ มึงรู้ปะเนี่ย ถ้าข้างในมันมีของเนี่ย กูซวยเลยนะ เอ้า ก็มึงไม่ได้บอกนี่ว่าให้เอาให้แบบไหน กูก็เลยโยนให้มึงไงด็อกการจะตกดิ การจะตก การจะตก จะเถียงไม่ได้เดี๋ยวกูเข้าคุก วันนี้กับผมจะมานำเสนอโน้ตบุ๊กสุดเทพมึงจะพูดเร็วไปไหนวะเนี่ยที่มันเทพมากๆ เอาเฮ้ยแม่งหน้าจอหายไอ้ควายเอ้ยมึงเปิดผิดด้านโอ้กูเปิดผิดด้านโอ้โทษทีโทษทีพอดีเมื่อคืนดู AV เยอะไปหน่อย โอเคนี่แหละครับไปเข้าล้อขายของ มือมึงจะสั่นไปไหนด็อกนี่แหละไม่หลับไม่นอน HP Pavilion Gaming 16 ทำไมต้องทำเสียงหล่อด็อกมึงถ่ายดีๆอย่าสั่นก็มันสั่นเองอะสุดยอดทรงพลังในทุกการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะดูหนังหรือฟังเพลงอัปเกรดการ refresh rate ที่รวดเร็วทำให้ภาพในเกมลื่นไหลอันนี้มึงไหลไปกับรถแล้วสนับสนุนงานตัดต่อภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวแล้วก็งานคอนเทนต์มัลติมีเดียได้อย่างเหนือจินตนาการไร้ขีดจำกัดอัปเกรดโปรเซสเซอร์ Intel Core i7 Generation 10 ให้ประสิทธิภาพระบบที่ลื่นไหลการตอบสนองและความเร็วในการโหลดที่รวดเร็วให้ประสบการณ์การใช้ gaming PC ที่ยอดเยี่ยมรองรับความละเอียดด้านภาพสูงสุด 4K น่าทึ่งตื่นตาจะเอาไว้รับชม premium content หรือสตรีมมิ่งออนไลน์ต่างๆก็ได้นะครับสนุกได้อรรถรสหรือจะ create content เองก็ทำได้ภาพและเสียงเนี่ยสมจริงจอใหญ่ 16 นิ้วเปิดประสบการณ์มุมมองที่กว้างยิ่งขึ้นแสดงภาพละเอียด Full HD Display ระบบเสียงไม่ต้องพูดถึงครับข้ามมาไปเลยไม่ได้ไอ้ด็อกมันต้องพูดไว้เดี๋ยวพูดให้ก็ได้คือตัวลำโพงของเขานะครับสามารถปรับแต่งเสียงเองได้กระหึ่มเพิ่มอรรถรส
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักที
ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและโดดเด่นเท่ออกแบบมาเพื่อคอเกมโดยเฉพาะจึงเป็น gaming laptop ที่มอบความสะดวกในการพกพาไปได้ทุกที่นี่แหละครับ HP Pavilion Gaming 16 โน้ตบุ๊กสุดเทพจอใหญ่เต็มตาที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ทำงานครับผมจะเอาไปใช้ตัดต่อแล้วก็พากย์เสียงบางครั้งก็จะมีเปิด AV ดูบ้างอีกอย่างที่ผมชอบก็คือมันเบาพกพาได้สะดวกเหนื่อยๆเซ็งๆจากงานก็เอามาเล่นเกมได้เชื่อมต่อด้วยรวดเร็วด้วย Wi-Fi 6 รองรับความเร็วสำหรับการถ่ายโอนข้อมูลและเล่นเกมออนไลน์ลื่นไร้สะดุดมีประกันอุบัติเหตุ 1 ปีนะครับถ้าเกิดว่ารถไปชนเนี่ยก็มาเรียกประกันกับ HP ได้ครับเขาหมายถึงประกันโน้ตบุ๊กไม่ใช่ประกันชีวิตมึงไอ้ด็อกเตอร์
และตัวเครื่องเองก็โคตรเท่ครับ ด้วยเครื่องสีดำเงา Shadow Black มาคู่กับไฟคีย์บอร์ดสีเขียว Acid Green
ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจโน้ตบุ๊กที่คุณภาพดีตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับลองเอาเจ้าโน้ตบุ๊ก HP Pavilion Gaming 16 นะครับไปพิจารณาดูนะครับผมเพราะว่ามันดีและเจ๋งจริงๆครับผมโดยราคานะครับเริ่มต้นที่ 30,990 บาทสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ HP Store เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับโอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ